สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่องพี่ภูมิใจน้องพอใจนะครับ วันนี้นะครับผมเราจะมากิน ขนมสาระเขาเรียกว่าอะไรวะ พี่ได้ที่เขาเรียกว่าขนมอะไร
ไม่รู้
อะไรนะ
ขนมถ้วยฟู
ถ้วยฟู
ถ้วยฟู
ถ้วยฟูใช่ไหม แล้วถ่ายดีๆดิ
เทน่าไทยเลยนะ
กินให้หมดไป อ่ะเราจะมาเปิด
ไหนแกะยังไง
นี่ วิธีแกะ ใครๆเขาก็รู้
เป็นกินเป็นไง
กิน สำหรับตัวผมว่ามันเฉยๆกลิ่นอ่ะ เปิดเลยนะ
เนี่ย
มันกินได้ไหม
ลองให้เพื่อนๆดูสิ
มันไม่ได้ นี่นะครับ
ลองให้เพื่อนๆเอาใกล้ๆดิ
จะแยกสีก่อนแป๊บหนึงขอกินด้วย กินด้วย ขอกินด้วยก่อนนะ ขอกิน
กดแล้ว
อย่ากดสีแดงนะ มา นี่นะครับผมขยับเข้ามาหน่อยตะกล้อง เห็นไหมวันนี้ผมใช้ตะกล้องเป็นน้องน็อตนะครับผมนี่ สวัสดีคนดูหน่อย
สวัสดีครับ
ใช้ตะกล้องเป็นน้องน็อตนะครับอาจจะถ่ายไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแต่น้องเขาก็ถ่ายเต็มที่ นี่นะครับผมซูมหน่อย ไม่ต้องทำแบบนั้นเนี่ยเขาก็ขยับเข้ามา เป็นไง มา เราลองชิมสีแรกนะครับ สีเขียว จืดๆนะครับ จืดๆ
คน เขาไปธุระบ้านเขาก็เลี้ยงไก่ชนไก่ไข่ไว้
อาจจะได้ ยินเสียงหมานิดนึงนะขอโทษนะครับ
ปิดบ้านไว้
ถ้าได้ยินเสียงหมานะครับ
บ้านเขาไม่ได้ไปหนาแล้วปิดไว้เฉย กลับมาไปเพราะไปพักเดียวไปชั่วโมงสองชั่วโมงก็กลับมาเห็นรองเท้าวางอยู่หัวบันไดไม่ดีแล้วนึกไม่ดีแล้ว
นะครับ
ผู้ชายคนเจ้าของบ้านผู้ชายนะ
กินคำแรก จะเปรี้ยวๆ
เสียงทอดไก่บนบ้าน
พอเปรี้ยวๆนะครับ
จับไก่เขาเชือดดีนะเป็นไก่ไข่บ้างแหมดีนะเป็นไก่ไข่ไม่เอาไก่ชนกำแพง
มันก็จะแบบ ยังไงไม่รู้
เชือดทำทอดกิน
คนอื่น
แล้วผมไม่อร่อย
ไม่รู้จัก กำลังมาจากไหนก็ไม่รู้
แล้วมาทำกับข้าวบ้านเขาได้ไง
ถามก็บอกชื่อนั้นชื่อนี้บอกชื่อ
สีต่อไป
ถามว่าทำไมถึงมาทำเนี่ยบ่าวก็เลยโทรแจ้งตำรวจ
สีชมพูนะครับ
มาเลย กินอิ่มพอดี ตำรวจเอาไป ก็ เคยไปทำกับข้าวบ้านอื่นนะประจำสติไม่ดี หายเลี้ยงไฟไม่ไหม้บ้าน
เดี๋ยวผมมา งั้นสต็อปคลิปก่อน เอามานะครับ
เอามาแล้วนะ
สำหรับสีชมพูนะ โนนะครับ เดี๋ยวสีขาวสีหนึ่งเดี๋ยว
เดี๋ยวไปค้นก่อน
ผม เอาน้ำก่อน
วายออยมันตำ
เฮ้ยพี่
อะไรของมันนะ
สีขาว
จริงมะเขือแช่ตู้เย็นก็ใส่ดำกินได้
นี่ น้ำใส่ลงมาหน่อยให้มันดูสีขาวนะครับ
มันก็นึกว่ากินไม่ได้หั่นทิ้ง
มา ไป
รู้ยังอยู่ป่ะ
นี่นะครับ
ถ้าอยู่ก็จะผัก แต่หมูนั้น
ไอ้ภูมิเอาป่ะเนี่ยน้ำเนี่ย
หาแป๊บนึง
คนนั่งด้วยคนนั่งด้วยเลย
ขอนั่งด้วยขอนั่งด้วย
คนนั่งด้วย
ทุกสีเหมือนกันหมดเดี๋ยวเอาน้ำก่อน
เอาให้เห็นหน้าภูมิดิ
เรียนหนีก่อนหนี
อ้าวแล้วมันจะให้มันหลบทำไมล่ะ
หนีค่ะหนี
ภูมิเอาให้เห็นหน้าภูมิอ่ะ
ฮะ
เอาให้เห็นหน้าภูมิอ่ะ ตอนพลาจะกินอ่ะ
แป๊บนึง
เข้าใจหลบดิ
มานั่งตรงนี้แป๊บนึง อ่ะ แป๊บนึง มุมกล้องมันเหินเพื่อน อ่ะ เคยัง
กินแล้ว
ไอ้นั้นมันเอาไม่ต้องเห็นหรอก สำหรับสีขาวนะผมว่า โนไม่อร่อยเดี๋ยว เมื่อกี้น้ำผมแนะนำนะครับให้เอาผสมสีสามสีผสมกัน สรรหาเรื่องที่ยากๆให้กูทำ เรื่องง่ายๆไม่ให้กูทำ อ่ะเตรียมโพ คลิปแนวสกปรกเลยสัส สีเขียวนะครับ ถึงมือว่ะ สีเขียวแล้วก็สีขาว สามสีมารวมกัน แม่งกูก็อยากรีเพย์เลย ไอตอนที่น้องบอกอ่ะ สามสีนี้นะครับ เฮ้ยหนีดิกล้องพี่น้อง นี่สามสี อันนี้สามสี สามสี
ไอ้ต่อใจ
หัวใจบังกล้องพี่ รสชาติ
เป็นไง
เดียวกันหมดเลย
ลูปาปินันเนาะ
มวยยังเนาะ
กูยังปุยมุ้ย
ลองกินวุ้นกรอบดิลองกินวุ้นกรอบดิ
มันกรอบเหรอ
วุ้นกรอบวุ้นกรอบวุ้นกรอบ สีขาวสีขาวพี่เป็นชอบสีขาว
อ่ะน็อต
อะไร
พี่ให้น็อตกินนะปะวุ้นกรอบน่ะ เอา ไม่ทันแล้วหยิบกล้องมาแล้ว จะต็อปคลิปเครื่องพี่ก่อน เดี๋ยวให้แม่ลง แล้วเราเนี่ยใครชอบ
เอาไปตัดไงเอาไปตัดต่อไง
ใครมาคำนี้นะครับ ใครชอบ กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ แล้วอย่าลืม กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้พี่ใจไปก่อนบ๊ายบาย
การ